ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสู่ผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชม เลาะเขื่อนพี่น้อง เลาะเขื่อนนะครับ แล่นเลาะริมเขื่อนไปเรื่อยๆนะครับแต่พี่หลายบ้านผือดอนกอกนะครับบ้านผือดอนกอก อุทยานแห่งชาติ น้ำพองนะครับ ขวามือเฮานี่ก็เป็นภูเขาพี่น้อง เขาซ้ายมือเฮาเป็นเขื่อนเด้อพี่น้องเอ้ยในแม่น้ำเขื่อนกำลังขึ้นน้ำแดงใจวายอยู่ตอนนี้ฝนตกนะครับฝนตกฝนลงน้ำกำลังลงมาแห้ง นะครับจากวันผือดอนกอก ไปฮอดเขื่อนอุบลรัตน์ก็20กว่ากิโล23 24กิโล นะครับโอ้งัวก็น้ำไหลตอนขึ้นมาแล้วพี่น้องน้ำเริ่มขึ้นแล้ว บรรยากาศฟังเขื่อนตอนนี้กำลัง น่าดูชมพี่น้องมีเวลาก็มาหาจอดรถ ไว้ ข้างถนนห่มๆเลือกมองนั่งกิน ข้าวกินน้ำนะครับตอนนี้กำลังดี บรรยากาศกำลังดี นะใบไม้ใบไหลก็เขียวขจีห่มกำลังหลาย นะครับเนี่ยเริ่มเข้าเขตอุทยานแห่งชาติน้ำพองแล้วพี่น้องเขาจะเอาป้ายออก เส้นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับที่มีคน เดินทางนะครับเดินทางหลายที่สุดส่วนมากก็มาเล่นมาเที่ยวกันนี่ละนะครับ มาเที่ยว เพื่อเดินทางจาก บ้านฝางจากหนองเรือ นะครับมาเขื่อนอุบลรัตน์ ก็ถือว่าเป็นทางเส้นที่มันลัดได้ใกล้นะครับลัดได้ใกล้เส้นทางดีนะครับเนี่ยดีลาดยางเทคอนกรีตตลอดนะครับ กรีตตลอด บ่มีเส้นไหนที่สิดีเท่านี้อีกแล้วนะครับ บ่ได้ผ่านชุมชนหลายนะครับ แทบสิบ่ได้ผ่านชุมชน ผ่านแค่ทางแยกเขาหมู่บ้านเขาซื่อนะครับ ถ้าไปเส้นอื่นก็ผ่านหมู่บ้านมันก็ การเดินทางก็ใช้ความระมัดระวังขึ้นนะครับ เนี่ย ข้างหน้าเฮานี่ก็ผาสละโสดพี่น้อง เนี่ยผู้ใดอยากสละโสดก็มาผานี่เด้อ หน้าเฮานี่นะครับ ได้ละนานฮอดแต่ไป ผาสละโสด บ่รู้ว่าเขาเจ้าสละจังไดนะครับ เนี่ย สละผาสละโสดนะครับ ซ้ายมือเฮา
สละโสดก็แสดงมาสิมีคู่แม่นบ่
นะ
สละโสด
มาผู้เดียวเด้อเพิ่น <laughs> สละโสดอีคู่ มาผู้เดียว
มันบ่ได้จักเที่ยหลายก็เลยมา
มาผู้เดียว มาผู้เดียวมาสละเลย
เออไปเที่ยวไปกลับไปเราสิมีคู่เด้
เนี่ยข้างหน้าเฮานี่ก็เป็นอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับเนี่ย
น้ำขึ้นหลายแท้วะ
ขึ้นหลายแล้ว เบิ่งเด้อหม่อง
หาปลาเด้อ
หม่องเขาให้รถลงไปจอดมันจอดได้บ่เขาให้รถลงไปบ่เมื่อย
บ่ดอกน้ำขึ้นมาแล้ว
บ่มี แต่เขากางเต็นท์อยู่แต่บ่ให้รถลงไป
แต่ก็ลงไปได้อยู่รถน่ะ
ได้
แต่บ่มี
บ่ขึ้นเร็วกว่านั้นดอก
บ่มีคนลงตั้งบ่มีคน
บ่ลงแล้วเสียค่ารถเนาะไปลงไปหยังเนาะ
ย่างไปเอาดีกว่า
จอดได้เทิงนี่ล่ะ
เออย่างไปบ่ได้เสียเงินเด้ ถ้ารถลงไปเสียเงินปั๊บรถ
เนี่ยพื้นที่สูบบุหรี่หม่องจอดรถเขาเฮ็ดเพิ่มเติมมานี่เยอะแยะเลยมากมาย
น้ำขุ่น
ขุ่นแล้วน้ำขึ้นแล้วอ๋อสูบน้ำโซลาร์เซลล์โอ้เขาเฮ็ดปานสิสร้างตึกว่ะเทฐานรากข้างบนล่างมาพุ่นน่ะขนาดเทบ่เบิดยังเอาปูนสอบปูนมาตั้งโชว์อีกสองสอบนะเพิ่นเฮ็ดหยังบุถนนเขาก็เฮ็ดใหม่พี่น้องดีขนาดเลยนะครับ ปีนี้หลายปีที่ผ่านมาว่าหันน้ำท่วมถนนนะครับ ปีนี้บ่น่าสิท่วมนะครับขี่รถผ่าน้ำบ่ได้คือเก่าแล้ว เขายกระดับถนนขึ้นมาเป็นเมตรสูงขึ้นมาเป็นเมตรเลยนะครับเทคอนกรีต
จอดรถมันแต่คือเอาหลักกันมันตั้งมาทันได้เอาออก
มีคนเฮ็ดหาปลาในห้อมนี่เด้
นั่นล่ะคือบ่เอาหลักออกให้คนเข้าไปได้ดี
เขาออกแล้วคนสิเข้าไปหลายนี่เห็นบ่หาปลาตกปลา
ๆเอาออกให้คนเข้าไปจอดรถแล้ว
เนี่ยหม้องหนึงก็ขี่รถลงมาจอดนี่เห็นบ่
ก็คือเก่งแต่รถ
พุ่นน่ะ
หลายคันเลยอยู่ในหั่น
เออขึ้นยากว่ายามเจ้าขึ้นเนาะ
นั่นล่ะตอนเอาลงบ่นั่นล่ะเอาลงยากอยู่เด้
ยากดอกตอนเอาลงแต่เอาขึ้นนี่มันเมื่อยมันล้ามันเมามันหยังมาโอ้น้ำขึ้นเร็วพี่น้องน้ำขึ้นเร็ว
น้ำแดงใจวายเลย
น้ำขึ้นเร็วมากเลยนะ
แดงใจวาย
แต่ทุกปีบริเวณที่เขาถนนที่เขาขี่รถอยู่ตอนเนี่ยผ่านนี่เลยน้ำท่วมหมดเลยพี่น้องเนี่ยโอ้งัวมาโพดโพดอะ
น้ำ
น้ำไหลตอนมันแล้วงัวมันมาแล้วพูดอะ
หากินแล้ว
เออ ปีนี้บ่น่าสิท่วม อย่างเก่งก็ได้มานั่งอยู่ข้าง
นั่งอยู่ริมฟุตบาทขาย้อนลงน้ำ
เออ ปีนี้น่าสิได้ส่ำนั้น
ห้อยขาแล้วล่ะ
น่าสิได้ส่ำนั้นเนาะ
นั่งห้อยขา นั่งห้อยขาคือเขาว่า
เคยขี่รถมาจอดตั้งโต๊ะ กินเหล้ากินเบียร์ในน้ำ เบิดแล้ว ปีนี้บ่มีแล้ว ถนนสูงคัก พุ่นน่ะน้ำแดงใจวายพี่น้องในเขื่อน น้ำแดงลงมาแล้ว
ขึ้นให้ไหมหยาขึ้นนั่งเป็นเขียวขึ้นมันเลย
บรรยากาศแล่นรอบเขื่อนตอนแลงๆจั่งซี้ก็ดูดีพี่น้องเอ้ยจักหน่อยตะเว็นตกดินแฮ่งสิดูดีพี่น้อง ค่ำๆซุปีนี่แถวนี้มันสามารถที่จะเอารถลงไปหาแล่นเล่น ริมน้ำได้เด้พี่น้อง ปีนี้บ่ได้แล้วเขา เทถนนใหม่ เฮ็ดถนนใหม่เขาบ่ให้รถลงเลย นะครับ
ซาเล้งซุมนี้เจ้าของงัวบ่เนาะ
เครื่องไล่ แม่นน่าจะแม่น
มาดักทางนี้แล้วบัดนี้
<coughs> สิมาละค่ำมา เลี้ยงวัวขี่รถซุมื้อสบาย แต่ก่อนย่างมาจนบ่แรง
ปล่อยลงกินหญ้าแน่
มีหม้องลงได้หม้องเดียวนี่คือหม้องนี้นะครับเนี่ย ปิดคอนกรีตแล้วก็แม่นเนี่ยลงไปนี่ ก็ดีอยู่หม้องจอดรถดี
โอ้ยโอเคเลยไปน้ำซึมแล้วบัดน่ะ
เออมันก็เป็นซี้ล่ะเละเทะจั่งซี้ล่ะธรรมดา
หน้าฝน
คือเอารถเก๋งลงไปขึ้นมาบ่ได้ต่างหาก
อยู่หั่นล่ะ
ลำบากอยู่เดะ
เป็นมาคันหนึ่ง พ่อใหญ่ได้มาดักงัวตรงนี้ล่ะ ดักเทิงๆเอาอย่าง ลอยขึ้นมา
อย่ามันขึ้นภู
โอ้ลำบากอยู่เด้งัวขึ้นภูก็ได้
งัวว่าลำบากแล้วมันมีสี่ขามันใครได้คนมีสองขาที่มันสิตายยากนำมัน
ซื้ออะไรลำบาก
เดี๋ยวฮอดวัดภูโวกพี่น้อง ภูโวกแล้วก็ลงไปทางซ้ายไปเลาะเบิ่งน้ำเขื่อนนี่มันเป็นไดมันขึ้นใกล้ฮอดถนนไป โอ้
โอ้แล่น จะเป็นเนาะ แม่น ขึ้นมาแล้วก็นี่
พุ่นน่ะขึ้นหลายใกล้ฮอดถนนแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าฝนมาถนนแถวนี้น้ำท่วมบ่ได้แม่นเละมันไปได้บ่ล่ะบ่รถเฮาบ่ติดเด้
หน่อย มาริมๆผิด
บ่เป็นหยังดอกติดอยู่ใกล้นายกโทรเอิ้นนายกแล้วมา ลากให้ ไปบอกเฮ็ดบ่ดีถนน <laughs> บ่กล้าติด เปิดนายกแล้วมา ลากให้รวด ถนนบ้านเจ้า เพิ่นเบิ่งสะดุ้งคือเอาเข้าฝั่งวะ สะดุ้งเฮามาซ่อมยามแลงเอาออก
เป็นจั่งใดบุเขาเจ้ามากัดอยู่ใกล้ๆนี่เพิ่น
อันนี้แหเพิ่นแหสวรรค์นี่
นั่นน่ะคือเราฟังเลยเด้
เอาเหยื่อล่อเขาเจ้าเฮ็ดเพื่อน้ำขึ้นล่ะ เหยื่อล่อแล้วกด แห กุ้มไว้แล้วก็ตุ้มตีนเอาปลา ยามนั้นปลาเข้า โอ้สุดหลายพังหลายถนนเนาะปีนี้
บ้านหยังก่อนนะ
บ้านภูเขาวง เนี่ยพังหลายถนนนี่ เอา อันนี้แหละพี่น้องบรรยากาศ
บ่มี เงิน บ่ไปอยู่
บรรยากาศดีนะครับร้าน นั่นนะ เยอะเลยนะครับโอ้ตากปลาไว้
บ่มีเงินหรอก
เลาะฟังเขื่อนน่ะขึ้นมาถนนนะพี่น้อง เดินต่อนะครับเดินต่อไป โอ้คือเรือนลัดโค้งรถน้ำแข็ง โอ้ย นี่แถวนี้เขาเจ้าตากปลาเขาเจ้าเฮ็ดปลา ขายกันทั้งนั้นพี่น้องเนี่ยปลาแห้ง ปลาแดด
หาเอ้ยกินข้าวโพดว่ามันจับกินปลาแห้ง วันนั้นไป
ปลาแดดเดียวปลาสองแดดปลาสามแดดมีหมดอยู่นี่นะครับ เนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดขาย ปลาส้มปลาบ่ส้มมีหมด แถวนี้นะครับ บรรยากาศดีพี่น้อง หน้าฝนเนี่ย ร่มรื่นนะครับ ร่มรื่น ว่างๆก็มาขี่รถเลาะนะครับ รถเลาะ รถเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ก็บ้านนอกคอกควายนะครับ ไผอยากกินข้าวกินกาฟงกาแฟก็มานะครับ เนี่ย มอง เปลี่ยนบรรยากาศนะ ลองเบิ่ง เขื่อนแคมปิ้งเลย เขื่อนคอฟฟี่ บรรยากาศดีพี่น้อง เนี่ย เลาะริมเขื่อนสิเป็นจั่งซี้นะครับ ได้บรรยากาศ ได้อรรถรส พุ้นน่ะ มาขึ้นภูก็ไปจอดไว้ข้างทาง ย่างขึ้นไปหาจักหน่อยนะครับ ไปหาหน่อไม้หน่อไหลก็ได้นะครับ หาเล่นก็ได้นะครับ มีไผจับดอก เฮาบ่ได้ไปทำลายอิหยัง บรรยากาศดี เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ